แจ๋วเลยครับผม โอเค ไอเทมนะคะ อันนี้ มันเป็นของเหมือนที่เราต้องหานะทุกคน อันนี้เราไปหาเจอมาในตอนที่เล่นด่านด่านหนึ่งนะทุกคน ซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรแบบมากขนาดนั้นหรอกนะ ก็เล่นกันเลย คือว่าตะเกียค้างเห็นไหมทุกคน เดี๋ยวขอออกเกมก่อน เข้ามาแล้วฮะ ไปดูกันเลยเราจะได้สุ่มด่านไหน แจ๋วเลย อ๋อ แสดงว่านี่เราเข้ามาทันพร้อมเพื่อนเลยนะดิ อืม มิสเตอร์พี มิสเตอร์พี <laughs> นั่นเนี่ยมันวิ่งต่อแตะกันอยู่ในนั้น <laughs> เขาวิ่งกันเยอะแล้วเราเพิ่งเข้ามาเอง รอเราด้วย ทุกคน ตอนนี้ piggy ยังไม่ ยังไม่ตื่นนะทุกคน เราอาจจะต้องรอใช้เวลารอนิดหนึ่ง แต่ก็ไม่ตื่นก็ดีอยู่แล้วนี่ไม่ใช่หรอ นั่นไง ตื่นแล้วทุกคน เออแล้วมาทางไหนหรอ ทางไหนกับทางไหนอ่ะ ว้าย แม่จ๋าช่วยหนูด้วย แล้วทำไมตะกี้คนนั้นวิ่งเร็วจังเลยอ่ะ หรือว่าเขาใช้เอฟเฟกต์ ช่วยเราด้วยกันก่อน ขอร้องเถิด ฉันจะตายแล้ว ฉันจะพาเธอลอย เอ้ยฉันไม่ใช่สิ ฉันจะพาเธอตาย ตายแล้วเนี่ย ตายแล้ว ตายแล้วขอร้องเถอะอันนี้น่าจะบอทอีกนะทุกคน นี่ลอน มาช่วยเอาก่อน มาช่วยอาหมวยก่อน <laughs> นี่เขาไปเอาเพื่อนเราแล้ว เขาไปเอาแล้ว นี่ ขอบคุณ เอ้า มันกลับมาได้ไง แล้วเพื่อนนี่มัน อ๋อ คนละคนทุกคน นั่นไงย้อน ย้อนกลับมาละ ย้อนกลับมาคิดถึงอะไรกันนักกันหนาขนาดนั้น ฮะทุกคนนะอยู่ตรงนั้น อ้าแม่จ๋า แม่จ๋า อืม รู้สึกว่าคุ้น คุ้นมาก นี่เขา <laughs> ไปแล้วที เล่นพี่เลนอยู่กันกี่นาทีไม่รู้ นั่นไง piggy หยุดแล้ว จังหวะนี้เราจะเข้าไปเปิดตู้เซฟนะทุกคน เอ้า คนละสีกันล่ะ โอ้ย ติดกับดัก อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นผู้เล่นนะ ไม่น่าใช่ piggy เอ้ย ไม่ ไม่น่าใช่บอทแล้วแหละ เพราะว่าเขาวางกับดักได้ไงทุกคน มันน่าแปลกอ่ะ
พี่ต้องทำให้แม่ลำบาก
เอาอันนี้ดีกว่านะทุกคน เก็บมาแล้ว มันยังไม่ อืม เก็บนะ โหทุกคนจะบอกว่าด่านนี้มันเล่นยากจริงนะเมื่อก่อนเราเล่นได้เล่นดีเดอยู่เลยทุกคนมันแย่จริงๆเข้าไปเก็บได้ยังนะ เฮ้ยประจา น่าน่าขอร้องเถอะ เรายังคง ฆาตกรหยุดแล้ว งานนี้จบครับ พิกกี้บอทนะทุกคน เหมือนว่าฆาตกรจะยอมแพ้นะทุกคน เนี่ย สามสองหนึ่ง let's go พี่ฉันขอด่านนี้เลย เฮ้ยยังจะไปเอาด่านสวนสนุกอีกบอกว่าเอาด่านนี้ไง นั่นนะทุกคนเถียงกันแล้ว เอาด่านนี้เปลี่ยนอะเปลี่ยนละ เถียงกันอีกอะ พูดไม่รู้เรื่องเออเอาแบบติดเชื้อดีกว่าแล้วว่า เฮ้ยเอาแบบติดเชื้อ เฮ้ยทำไมอ่ะทุกคน ทำไมมันดื้อจังอ่ะ player กับ bot ก็ได้ เฮ้ยทำไมมันดื้อจังเลยอ่ะทุกคน โอ้ย เราแบบนี้จะรอดไหมเนี่ยด่านนี้กะ ทุกคนเราบอทอีกอะมันจะยากกว่าผู้เล่นหลายเท่าเลยนะทุกคน เดินเข้าไปเดินเข้าไป เฮ้เล่ไปกันเลย แล้วเราจะไปรู้เหรอเนี่ยว่าทางไหนตรงไหนอะ แล้วพิกกี้มันจะเกิดตรงไหนถ้าเรา เกิดเดินไปตรงนั้นพิกกี้มันอาจจะ เกิดก็ได้นะทุกคน เฮ้ยทุกคน เอาจริงอะเราไม่อยู่กับเพื่อนให้มันรอดรอดไปก่อนเพื่อเพื่อนอาจจะเป็นตัวล่อที่ดีเลยนะทุกคนในในสายตาพวกเรา เฮ้ยทุกคนพิกกี้มันตื่นแล้ว มันตื่นแล้วแต่มันอยู่ไหน กุญแจมันอยู่ในห้องนู้นนะทุกคน แต่ว่าเราขี้เกียจเก็บมาตอนนี้ คือกลัวมากหวาดระแวงสุดๆ ปิดประตูไปเพื่อน เปิด มันออกออกมาดูกัน มี piggy หมูอยู่ไหม เอ้ยมีตัวตลกอยู่ไหม เราพูดผิดทุกคน แง่ มีเพื่อนต่อไหมเรียบร้อย รู้หน้าที่ รู้การงาน เออ เอาแบบนี้นะ ฉันว่าฉันขอหนีก่อน ที่จะชมเพื่อน วันหลังฉันค่อยชมเพื่อนนะ พอฉันชมเพื่อนแล้วฉันรู้สึกว่านั่นไง เธอดูสิ บอทนั้นแบบเก่งกว่าคนเนี้ยทุกคน เอาเจ๊ง มันยังตามฉันมาไหมเนี่ย อ่า <laughs> ตะกี้มันยังเอาเพื่อนเราอยู่เลย ตอนนี้มันเปลี่ยนคนแล้วเหรอ เฮ้ย มันเปลี่ยนชีวิตชีวาแล้วอะทุกคน แจ๋วไปเลย มันทำ มันทำเราอารมณ์เสียได้ด้วยอะ เดินขึ้นมา ตอนจังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละครับผม เดิน อ้อม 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 เพื่อนระวังนะ ได้ค้อนมา ตอนนี้เราเล่นเป็นจังหวะเลยทุกคน ตอกตะปูโป๊กโป๊ก ตอนนี้เหมือนว่า ตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่มันแบบคืบหน้าเลยนะทุกคน เฮ้ย เข้าไปแล้วหยิบมันเลยเพื่อน เออ enjoy ครับผม แจ๋ว สองอัน เรียบร้อย เย้ ไปแล้ว ไปแล้ว เหลือคีย์การ์ด อื้อหือ แล้วดูวิ่งตัดหน้าเลย เกือบแล้วอะทุกคน เกือบซวยแล้วตะกี้ ดีนะ ขอบคุณมากเลยนะ ถ้าคนนั้น ถ้าเกิดเขาได้ดูคลิปวิดีโอนี้ เขาจะรู้ว่าเขาช่วยเราได้เยอะมากเลย ตะกี้เขาช่วยล่อเรานะคะทุกคน แล้วเขาก็ล่อมาฝั่งนี้เราด้วยนะ เขาเก่งมากเลย เขาถึงกับล่อมาให้เพื่อน มันน่าโกรธสุดๆเลยอะทุกคน งั้นเราตามเขาไปดีกว่า เขาอาจจะเป็นมือโปรก็ได้ เห็นใส่ของฟรีแบบนี้เราไม่รู้ที่เรื่องการแต่งกายนะทุกคน มันไม่เกี่ยว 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 มันไม่เกี่ยวขา ไม่เกี่ยวขา ไม่เกี่ยวขา นาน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 นั่นแท้ฮันแน่ฮันแน่ ทำเก่ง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 แล้วหนีก่อนนะทุกคน เอาแบบนี้นะนานมีคนตามเรามาแล้ว เฮ้ยเราเร็วเราเร็วเราเร็วไปไปไปห้องนี้ไปห้องนี้ ไอ้ย่าขอร้องเลยฉันอยากได้ ชนะหนึ่งครั้งเนี่ยการชนะของเรานี่มันเป็นแบบ เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลยนะ นะทุกคน เอ้ยเอาเลยเอาเลยเธอเอาเลยเธอ เอา เฮ้ย ผู้หญิงคนนั้นน่ะทุก เฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอ้ยไปกันไปดูฉากจบกันครับ Yes ได้อันนี้ มิส P มิสเตอร์ P I'm here to who are you มิสเตอร์ P ฉันมาถึงแล้ว เออซิซี่นี่เขาติดเชื้อกันเหรอ โพนี่พวกเขาถ้าคนติดเชื้อเขาจะไม่พูดกันหรอกนะ เห็นรูปไหมทุกคน ใช่ฉันว่าอย่างนั้นแหละ ฉันชื่อซิซี่และนี่คือโพนี่เป็นเพื่อนเขาเป็นเพื่อนของฉัน I am Cookie Q Fuji <laughs> What are you doing here? ฉันชื่อ Cookie Q Fuji เธอมาทำอะไรที่นี่ พวกเรามาดูผู้รอดชีวิตที่เราจะได้พาไปที่ปลอดภัยกันไงล่ะ โอ้ยทุกคนอ่านไม่ทันเลย โอ้เจ เออมีคนติดเชื้อทุกคน มันต้องฆ่าเราแน่เลย อันนั้นไม่น่าจะใช่เพื่อนแล้วซิซี่บอก โอ้เนี่ยไม่ต้องห่วงฉันทำจัดการนี่เอง เดินไปดูเราดิมอง ทุกทีเดียว ขอบคุณนะ นี่ก็จบไปอีกหนึ่ง นั้นพาเราไปนะนั้นเราจะพา เราไปพาเธอไปที่ปลอดภัยกันดีกว่า จบแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ถือว่าสำเร็จนะคะคราวนี้ โอเคค่ะ แค่นี้กันนะคะ บ๊ายบาย